โอ้ย กินข้าว จะเฉาะยังไง ซื้อมะพร้าวมา โอ้ย เฉาะบ่เป็น โอ้ย เละหมดมัน โอ้ย โอ้ย แต่มันเอามือพี่น้อง โอ้ บินเลยทีนี้มีดกู ไม่ได้ปาดกวาด เปลี่ยนปากมันกวางสอดขุด สอนขุดกินง่ายเนาะ ตายตายไปเนี่ย หมดอาละวาด พี่น้อง หาแว่นตาก่อน ที่ใส่แว่นไม่ได้ มองไม่เห็น แก่แล้ว อันนี้ โอ้ย ร้อน เสียบพัดลมก่อนพี่น้อง เอ้ย โอ้ย เสียงพัดลมยังไม่ดังเลย หนึ่ง สีผม เออ อะไรนะ เส้นผมจิ <laughs> กินกุ้งล้างเลยล้างแป้งมัน แช่เย็นยังดี น้ำลายไหล กรอบก็ กรอบมั้ง กุ้งมีบ่กี่ตัว มันสดเลย ล้างแช่น้ำแข็งแล้วไปยัดช่องฟรีซอีก ล้างแป้งมันนะ กุ้งกรอบมากเลย ขยำขยำแป้งมันแล้วก็ทิ้งไว้สักพักแล้วมันล้างน้ำสะอาด แล้วก็แช่ น้ำใส่น้ำแข็ง แล้วก็แช่ตู้เย็น เข้า ไม่มีกลิ่นคาว เนื้อเด้ง แต่ว่า กินดิบมันก็กินเยอะไม่ได้เนาะ ต้องระวัง เป็นลม เป็นทราย น้ำมันลวก ไปซื้อข้าว หน้าท็อปเมื่อเช้า เป็นเขาขายหน่อไม้ลวก อ๋อน้อง เอาเลย ขมนิดๆ ขมนิดๆแต่อร่อย น้ำจิ้มก็ทำเอง ทำก็ใส่กระปุกไว้ เราไม่ต้อง ทำหลายเที่ยวเพราะเราไม่ได้โขลกแล้วปั่น ครับ ไม่การจะให้ขึ้นสามอะ ทุบมันแตกเวลาแกงเข้าเนื้อเข้าหนัง เป็นก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดเป็ด เป็ดสดตัวละ100ย่างเกลือ150พะโล้120อันนี้ซัดมาอย่างละตัว อร่อยอร่อยไม่รู้ เพิ่งสั่งวันนี้ก็บอกเขาจะมาส่งตอนเย็น จะได้มาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกว่าอร่อยไม่อร่อย เผ็ด ยิ่งกินหน่อไม้ยิ่งเผ็ด ขอโทษพี่น้อง เผ็ดแห้ง จมูกแดงปากแดง พริกไม่เผ็ดนะ แต่เผ็ดหน่อไม้ มันออกร้อนเนาะ แต่มันน่าซื้อมานึ่งกินตัวมันใหญ่อยู่นะนึง ไม่ใช่กุ้ง ตั้งนึ่งมันก็ไม่อร่อยเหมือนกุ้งแม่น้ำเนาะ แซ่บเอาคุณ กินแบบนี้ไม่ได้อรรถรส เวอร์ ตัวมันใหญ่ อิ่มเลยพี่น้อง กุ้งเจ็ดแปดตัว อิ่ม โอ้ มันไม่ไหว เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเผ็ด จัดการ สารพัดสารเพ บ่าวก็สัตว์มาสองลูกเลย มีลูกหนึ่ง วิทยาศาสตร์ แก้เผ็ด ซื้อมาเมื่อวานอร่อยอยู่ 45 บาท หากินพี่น้อง ทำงานมาก็หมดซื้อกิน มีคนส่งเงินมาให้ใช้ จ่ายมือเดียวมั้ง เงิน1,000 กว่าบาทนี่วะ เดี๋ยวว่าจะซื้อของใช้นะ ซื้อของใช้ ซื้อของใช้กับข้าวกับปลาใส่ตู้เย็นไว้ กับข้าวขาดตู้เย็นไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า บางทีเราเลิกงานมากลางคืนดึกๆเนาะ เราหิวอ่ะ เรามี สำเร็จอยู่ในตู้เราก็อุ่นกิน อุ่นแป๊บเดียว อุ่นใส่ เตาไฟฟ้า กระทะย่างไฟฟ้า <laughs> ถ้าวันไหนหยุดแล้วก็ก่อเตาถ่าน กินทุกอย่าง กินเดี๋ยวก็นอน งานเพราะว่าเดี๋ยว 2 โมงครึ่งอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงาน วันนี้ทำสีผม จะไปเอาชมพูน้ำตาลประกายแดงไม่มี ก็ไปเอาสี ครีมเปลี่ยนสีผมมานะของกายนิเย่ จะเอาไอ้ น้ำตาลประกายแดงไม่มี ไปได้สีไอ้คาราเมลมา กินนมพี่น้อง ไม่กินไม่ได้เดี๋ยวมันจะบูด ดูแลสุขภาพร่างกาย กินเยอะก็ไม่ดีแต่กินเยอะของพวกนี้ดี เดี๋ยวก็ย่อย ไม่เหมือนกินพวกหมูพวกเนื้อพวกอะไร เป็นผลไม้รวม อร่อยเหมือนกันนี่นา เผ็ดมาก ลิปสติกออกหมด แค่นี้แหละเรา เดี๋ยวเป็ดมามื้ออื่น เดี๋ยวสิเอามาเบิ่งว่าแซ่บหรือไม่แซ่บ ถ้าไม่แซ่บเดี๋ยวสิบอกเพจเขา แต่ในเพจนะเขาจะขายแพงนะ ตอนหนึ่ง 200 กว่าบาท แต่ถ้าสั่งในไลฟ์สดน่ะ ถ้าไลฟ์สดน่ะ ส่งฟรีแล้วก็ถูกด้วย